ทุกคนวันนี้นะคะ สาวออฟฟิศติดครัวนะคะ จะพาไปกินตับไตไส้พุงกันค่ะ โอ้ฟังอย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งกลัวกันเองนะคะ จริงๆแล้วเมนูนี้ไม่น่ากลัวนะคะ แต่น่าอร่อยด้วยซ้ำนะคะ แต่จะมีเคล็ดลับอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้ในวัวเนี่ยตุ๋นออกมาแล้วได้นุ่มละลายในปากหอมอร่อยไม่เหม็นคาวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นูรีจะต้มน้ำรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกไส้ลดความคาวกันก่อนนะคะ อันนี้นูรีซื้อมาแบบต้มมาแล้วนะคะ จากเขียงเนื้อค่ะ เราก็จะล้างทำความสะอาดรอบนึงก่อนนะคะ ผ้าขี้ริ้วนะคะ ก็ขยี้บริเวณที่อาจจะเหลือเศษสิ่งสกปรกนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราเอาไปลวกเลยค่ะ ยังไม่ต้องหั่นนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย น้ำกำลังเดือดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนูรีจะลวกไส้ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ให้เดือดค่ะ กดลงไปให้เขาจมนะคะ ลวกความคาวออกนะคะ ลวกไปประมาณ 2-3 นาทีก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเทน้ำทิ้งกันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตุ๋นกันอย่างจริงจังแล้วนะคะ พร้อมกับเครื่องปรุงต่างๆด้วยนะคะ ถึงขั้นตอนนี้นูรีจะขอแนะนำวัตถุดิบเลยนะคะ ที่ดับคาวนะคะสำคัญสุดเลยก็คือตะไคร้ นูรีจะใช้ถึง 4 ต้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ 1 ชิ้นโตๆค่ะ ใบมะกรูดค่ะใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็กระเทียม 2 หัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปบุเครื่องปรุงต่างๆนะคะ แล้วก็ตุ๋นไปพร้อมกันกับไส้ได้เลยค่ะ เริ่มจากบุกระเทียมกันก่อนนะคะ
ลงไปนี้เลยค่ะ จะไม่หั่นละเอียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตักขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ นูรีขอเปลี่ยนหม้อนะคะ มาเป็นหม้อตุ๋นนะคะ แล้วเราก็ใส่วัตถุดิบลงไปทุกอย่างเลยนะคะ ตะไคร้ค่ะ
ข่าค่ะ กระเทียมค่ะ
จากนั้นเราก็เทไส้ลงไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆได้เลยค่ะ เอาให้ท่วมไส้เลยนะคะ เสร็จแล้วโนรีก็จะใส่เกลือนะคะ เพิ่มรสชาติลงไป สัก2ช้อนชาค่ะ ยกขึ้นเตานะคะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ แรงสุดเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอให้เขาเดือดแรงๆค่ะ เอาละ เริ่มเดือดแบบรุนแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นสมุนไพรเริ่มออกแล้วด้วยนะคะ ถึงขั้นตอนนี้เนี่ยนูรีจะหรี่ไฟให้เบาสุดเลยนะคะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ปิดฝาตุ๋นไว้นะคะ อีกประมาณยาวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแก๊สนะคะ ข้างล่างว่าหรี่ไว้ประมาณไหนนะคะ นี่ค่ะ เอาไฟเบาสุดแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่หรี่แก๊สแล้วนะคะ น้ำก็จะเดือดประมาณนี้ค่ะ เอาละมาดูผลงานกันหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นไปประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ น้ำใสสวยเชียวค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตุ๋นไปแบบใจเย็นค่ะ ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ เคี่ยวออกมาแล้วเนี่ย น้ำซุปก็จะได้หอมหวาน แล้วก็ได้รสชาติของเครื่องในด้วยนะคะ แล้วก็พอเราตุ๋นไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งโนรีก็จะมีเคล็ดลับให้นะคะ ว่าเราจะดับคาวตัวเครื่องในได้อย่างไรโนรีมีเครื่องเทศนะคะ เป็นถุงเครื่องเทศแบบนี้ค่ะ ในนี้ก็จะมีอบเชย มีใบยี่หร่า มีพริกไทยนะคะ เราใส่ลงไปในนี้ค่ะ จะได้ดับคาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยค่ะ นี่นะคะ ถุงเครื่องเทศนะคะ กดลงไปเลยค่ะ ก็เริ่มงวดแล้วนะคะ ยังคงตุ๋นต่อไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ เอาละ ระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำจิ้มอร่อยๆกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมนะคะประมาณ5กลีบ แล้วก็หอมประมาณ 5-6 หัวนะคะ พริกค่ะ ประมาณ10เม็ดนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ 1ลูกกับอีกซีกหนึ่งนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เอาละ เรามาเริ่มตามน้ำจิ้มกันเลยนะคะ เริ่มจากกระเทียมก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือได้เลยค่ะ โอ้โห เยิ้มๆ ฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราบีบมะนาวใส่เลยนะคะ น้ำจิ้มของนูรีจะให้ออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็มีความเค็มค่ะ แซ่บๆถึงรสนะคะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คไส้กันก่อนนะคะว่านิ่มแล้วหรือยังนะคะ โอ้โห นิ่มแล้วก็เปื่อยยุ่ยมากเลยค่ะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวโนรีจะปรุงรสนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหวานของน้ำซุปค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ โนรีใช้แบบฮาลาลนะคะ เพราะว่าใช้ผงปรุงรสทั่วไปไม่ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปประมาณปลายช้อนชาก็พอค่ะ ให้น้ำซุปเรากลมกล่อมนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วโนรีก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกสักรอบหนึ่งค่ะ เรามาดูกันนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสนิดหน่อยนะคะ รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ ปิดไฟกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต้มเครื่องในของเรานะคะ เดี๋ยวไปหั่นแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักน้ำซุปใส่นะคะ ก็ใส่น้ำจิ้มลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต้มเครื่องในของโนรีนะคะ เป็นแบบน้ำซุปแบบนี้ก็แซ่บมากนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วไปจิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มราดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ